สวัสดีครับพอดีมีถามกันเข้ามานะครับว่าในกรณีที่เราแบบว่าสมมุติว่าเราเปิดเป็นร้านของเราอยู่นะครับร้านหนึ่งเนาะแล้วก็จะมีร้านสาขานะครับหรือว่าร้านย่อยนะครับเป็นใน subdomain ก็ได้ใน subfolder ก็ได้นะครับแล้ว ให้ เจ้าของร้านร้านนั้นดูแลในส่วนของตัว subdomain หรือว่า subfolder นั้นๆไปเลยเนาะแต่ว่าเขามีหน้าที่แค่แบบว่าอัพรูปได้ เพิ่มคอนเทนต์ได้ทำนู่นทำนี่ได้นะครับแต่ว่า เพิ่ม plugin ไม่ได้ทำนู่นทำนี่เกี่ยวกับ plugin ไม่ได้นะครับจะทำยังไงนะครับก็อันนี้ ของผมก็ลองทำดูง่ายๆนะครับก็เดี๋ยวมาแนะนำให้ดูกันเนาะอันนี้อย่างตัวอย่างนะครับอันนี้ของผมเนี่ยก็คือในส่วนของตัว subdomain นะครับ subdomain อันนี้นะครับ worawut.salecosmetic.com นะครับเว็บ salecosmetic.com ก็ จะเป็นในส่วนของตัวเว็บที่ใช้ในการสอนทำ sale page นะครับอันนี้ก็เป็น sale page นะครับที่ทำขึ้นมาเนาะภาพเนี่ยเราใช้ของเขาที่มีอยู่แล้วนะครับมันก็เลยง่ายเนาะ เนี่ยแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเขามีร้านสาขานะครับความตั้งใจของเจ้าของเขาก็คือว่าต้องการให้แต่ละสาขานะครับถ้าในกรณีที่แบบว่ามีสินค้าที่เด่นแตกต่างกันไปนะครับก็คือให้มาเพิ่มนะครับในส่วนของตัวสินค้าตรงนี้นะครับเพื่อที่จะทำการสั่งซื้อได้ เนาะตรงนี้นะครับก็มีฟอร์มให้อยู่แล้วเนาะอะไรพวกนี้นะครับ ทั้งนี้ในส่วนของตัวรายละเอียดต่างๆนะครับเช่นพอข้อมูลทักแชทอะไรพวกนี้นะครับตรงนี้เนี่ยก็คืออยากจะให้เปลี่ยนได้เป็นแต่ละร้านนะครับสามารถทำได้แต่ว่าก็ยังอยู่นะครับในส่วนของตัว subdomain เดียวกันนะครับเช่นชื่อเจ้าของร้านนะครับหรือว่าเบอร์โทรหรือว่าตำแหน่งเบอร์สาขาเนาะแล้วก็ตามด้วยชื่อเว็บนะครับเป็น subdomain ไป เนาะตัวนี้จะทำยังไงนะครับอันนี้เดี๋ยวผมลองทำให้ดูแล้วนะครับก็คืออย่างแรกนะครับเราต้องทำการติดตั้งในส่วนของตัว plugin ก่อนเนาะ plugin ที่เราจะใช้นะครับก็คือจะเป็นตัว user role editor นะครับตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้ตัวเดียวเลยเนาะ ทำการติดตั้งมานะครับเดี๋ยวผม เปิดให้ดูก่อนแล้วกันเนาะว่าหน้าตาเขาเป็นแบบไหนนะครับในส่วนของตัว user plugin นะครับตัวนี้นะ ตัว user role editor นะครับ ก็ถือว่าเป็น plugin ที่ใช้งานง่ายนะครับแล้วก็ปรับแต่งได้เยอะมากๆเลยนะครับนี่เป็นตัวนี้นะครับ รูปหน้ากากตัวนี้นะครับ user role editor นะครับก็คือใช้งานง่ายสุดๆนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีวิธีการใช้งานยังไงเนาะในกรณีที่เราทำการติดตั้งไปแล้วนะครับแล้วเราก็ทำการ active ไปแล้วนะจากนั้นนะครับก็ให้เราไปนะครับในส่วนของตัว user role editor ตรงนี้นะครับ setting นะครับ user role editor นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือเข้ามาดูก่อนนะครับว่ามันมีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างนะครับ เนี่ยแล้วก็กำหนดได้ว่าคนที่เข้ามาเนี่ยจะให้เป็น role อะไรนะครับเป็น ทำอะไรได้บ้างนะครับตรงนี้ก็กำหนดไปเนาะอีกอันนึงนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของตัว การกำหนดนะครับ user เนาะก็ไปที่ user นะครับ แล้วก็ user role editor ตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับ ในส่วนหน้านี้นะครับก็จะเป็นการกำหนดนะครับว่าเอ๊ะเรามี role เพิ่มเติมอะไรนะครับ ซึ่งสามารถ add role เพิ่มเติมได้นะครับ role ก็คือตำแหน่งต่างๆนะครับ เช่น ตรงนี้นะครับอยากให้เป็นแอดมินที่ร้านนะครับ ก็แอดมินร้านอะไรพวกนี้ display role ก็คืออะไรเอาที่เราเข้าใจได้เนาะแล้วก็ make copy of นะครับ ตรงนี้ก็คือว่าให้เรานะครับทำการ copy ความสามารถของใครมานะ อย่างอันนี้ผมก็ทำการเพิ่มไปแล้ว 1 อันนะ ก็คือ admin subdomain นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว copy of เนี่ยผมเลือกเป็น admin นะครับ ก็คือทำได้ทุกอย่างเลยนะในเว็บนั้นๆนะครับ แต่ว่าเรานะครับจะมีการปรับแต่งนะครับ หรือว่าเราจะมีการกำหนดค่าเขาไว้นะครับ ว่าเช่นถ้าสมมุติว่ามาดูกันนะครับ ในส่วนของตัว admin subdomain นะที่เราเพิ่งทำการกำหนดค่าไปนะครับ หรือว่าผมสร้างขึ้นมาใหม่นะ ตรงนี้เนี่ยก็อ้างอิงมาจากแอดมินเลยนะ คือทำได้ทุกอย่างนะครับ แต่ว่ามีอยู่ส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของตัว plugin นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็คือให้ edit plugin ไม่ได้กับ install plugin ใหม่ไม่ได้นะครับ ดังนั้นนะครับ เวลาที่เราล็อกอินนะครับ เป็นในส่วนของตัว Shop Manager นะครับ ตัวนี้นะ เราก็ไปที่ plugin ใหม่นะครับ ก็จะไม่สามารถมีปุ่มในการเพิ่ม plugin ได้แล้วเนาะ ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ในส่วน role ที่เรากำหนดไว้นะครับ ก็คือ delete ให้ยัง delete ได้อยู่นะ ตรงนี้นะครับ delete plugin ได้อยู่เนาะ ตรงนี้ plugin เนี่ยก็ยังสามารถ delete ได้อยู่นะ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนให้ดูนะครับ ว่าถ้าสมมุติว่าเราเอา delete กับ active ออกนะครับ แบบนี้นะ แล้วกดอัปเดตไปนะครับ กด confirm ไปนะครับ อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็กลับไปดูที่หน้าในส่วนนี้นะครับ ลอง refresh ดูนะครับ ปุ่ม active กับปุ่ม delete นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราทำการเซตค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเวลาที่เรา refresh มานะครับ มันก็จะหายไปนะครับ <laughs> ไม่ใช่หายไปทั้งเว็บแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะโอเคครับนิดนึงนะครับ ก็ตรงนี้ก็มาแล้วเนาะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าในกรณีที่เรากดในส่วนของตัว active ออกไปด้วยนะครับ มันก็จะขึ้น error แบบที่ผมบอกตะกี้นี้นะครับ ก็คือ active plugin ได้นะครับ แต่ว่า delete ไม่ได้เนาะ ถ้าเรากดว่า delete ไม่ได้นะครับ ในส่วนของตัว delete ตรงนี้ก็จะหายไปเนาะถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้ delete ได้นะครับ ได้ให้ user ของเรานะครับ สามารถ delete plugin ได้ก็เลือกตรงนี้ไป กดอัปเดตไปนะครับ กด yes นะครับ แล้วก็ไปดูที่หน้าของเรานะครับ ลอง refresh ดูนะ ปุ่ม delete นะครับ ก็จะขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็อันนึงนะครับ ในส่วนของการจัดการ plugin นะครับ แต่ละอันเนาะ แล้วก็ยังมีอีกอันนึงนะครับ ที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของตัว Custom นะครับ User Role Editor ตรงนี้นะครับ เนี่ย User เนี่ยสามารถ edit role ได้ไหมนะครับ ตรงนี้เนาะ เนี่ยถ้าเราให้เขา edit ไม่ได้นะครับ ก็คือเขาจะไม่สามารถแก้ในส่วนของตัวเขาเองได้นะ เนี่ยถ้าสมมุติว่าให้ user edit role ได้ กดอัปเดตดูนะครับ นี่ แล้วก็ไปดูที่หน้าหลักเรานะครับ ลอง refresh ดูนะ พอมาที่ ตัว user นะครับ user role editor นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาจะสามารถแก้ไขได้นะครับของเขาเองนะ เนี่ยตรงนี้มันจะสามารถแก้ไขได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้นะครับถ้าเราไม่ต้องการให้เขาแก้ไขของเขาเองได้นะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยจะตั้งมาทำไมนะครับ เพราะว่า <laughs> จะต้องการให้แบบว่าบล็อกนะครับทำได้แค่บางส่วนเนาะเราก็บอกว่า edit ไม่ได้นะครับ ตรงนี้เรียบร้อยนะ กดอัปเดตไปนะครับ save นะครับ ไปดูที่หน้าของ Shop Manager อีกทีนะครับ ลอง refresh ดูนะครับ แบบนี้ แล้วก็ไปที่ user นะครับ ก็จะไม่มีในส่วนของตัว user editor มาให้แล้ว user role editor มาให้แล้วนะครับ อันนี้ก็ ปรับได้นะครับ แล้วก็ให้เขาใช้งานได้ คืออัปโหลดอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ แต่ว่าแก้ไข plugin ไม่ได้ delete plugin ไม่ได้นะครับ แล้วก็แก้ไข ความสามารถ ในการทำงานของ Account ตัวเองไม่ได้เท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับ แล้วก็สะดวกดีเนาะ ที่ถามมาแบบนี้นะครับ เพราะว่าหนึ่งก็คือ มีลูกค้านะครับ มีคนที่เรียนนะครับ ถามมาบอกว่า เอ๊ะ ถ้าสมมุติว่าผมอยากทำแบบนี้ เนื่องจากว่าเขามีหลายร้านนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนรัฐวิสาหกิจชุมชนเนาะ ต้องการทำให้แต่ว่ามีหลายสาขา แต่ว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมีสินค้าที่เด่นๆของตัวเองต่างกันไปเนาะ ยกตัวอย่างเช่น ภาคเหนือนะครับ อาจจะทำพวกนี้นะครับเนาะ แล้วก็เป็นภาคใต้นะครับ เขาก็อาจจะทำเป็น ตัวนี้ ตัวไหนนะ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ พวกอาหารเสริมอะไรพวกนี้ ซึ่งมันจะแตกต่างกันเนาะ ทั้งนี้เนี่ย เว็บเนี่ยเป็นเว็บเดียวกันเนาะ เว็บเป็นเว็บเดียวกันนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เว็บเดียวกัน แต่ว่า อยู่ในคนละ subdomain แต่ละคนเนี่ยก็ดูของตัวเองไปเลยเนาะ เช่นอันนี้ก็คือเนี่ย อันนี้ทำเป็น sale page แบบนี้ขึ้นมานะ หลักๆคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าในส่วนของตัวสินค้าหรือว่าอะไรพวกนี้ครับ ก็จะแตกต่างกัน ตัวนี้ก็สามารถทำได้เนาะ แล้วก็หนึ่งก็คือเวลาที่เอาไปทำให้กับตัว subdomain นะครับ ก็ใช้งานง่าย เพราะว่าเข้าไปตั้งค่านิดหน่อยนะครับ แล้วก็ยังมีแอดมินอยู่ แอดมินก็คือเราเองนี่แหละที่สามารถล็อกอินได้นะครับ แล้วก็ เราก็สร้าง user ให้กับคนนั้นๆเท่านั้นเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็อีกอันนึงข้อดีของการทำให้เสร็จไปเลย แล้วก็เอาไป แปะให้นะครับ หรือว่าแบบ backup ไปให้เลยนะ ก็ มันจะได้ความสามารถของตัวเว็บไปทุกอันเลยนะครับ แล้วก็เนี่ยในส่วนของตัวแปลภาษาอะไรพวกนี้นะครับ ก็ จะได้ด้วยเหมือนกันเนาะ เพราะว่าเราทำการติดตั้งไปแล้วเนาะ ไม่ต้องมานั่งทำหลายรอบนะครับ หรือว่าบางทีเนี่ยข้อมูลเขาบอกอุ้ยเขาอยากจะได้หน้านี้เป็นหน้าหลักอะไรเงี้ยนะครับ เขาก็จะสามารถเลือกของเขาได้ เนาะ เป็นเมียนมาก็ได้นะ นี่ ตัวนี้ก็เป็น sale page นะครับที่ทำขึ้นมาเนาะ เป็นคอร์ส sale page ที่เป็นตัวอย่างนะครับทำให้ดูเนาะ โอเค แล้วก็อีกอันนึงก็คือที่บอกไว้ตอนแรกนะครับ ก็คือเบอร์ที่จะใช้ติดต่อตรงนี้นะครับ แต่ละสาขาเนี่ยเขาก็จะมีเบอร์ติดต่อของเขาเองได้เนาะ โอเค โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ในกรณีที่ต้องการจะแบ่งแบบที่ผมแจ้งนะครับ ก็คือมีแอดมินดูแลแต่ละเพจเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วมันคล้ายกันนะครับ แต่ว่าปรับไปตามแต่ละภูมิภาคอะไรพวกนี้ก็สามารถทำได้นะครับนี่แบบนี้ ใช้ตัว user role editor นะครับ ตัวฟรีทำได้เลยเนาะก็มาจิ้มจิ้มเอาหน่อยนะครับเขาแบ่งไว้ให้แล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว plugin user นะครับ แล้วก็เป็นในส่วนของตัว user role editor ตรงนี้นะครับ ซึ่งเอาไว้จัดการในส่วนของตัวสิทธิ์ต่างๆเนาะของแต่ละ Account นะครับ ตรงนี้ก็สามารถทำได้ ที่จริงทำแบบนี้แล้วนะครับ ผมกำลังมองว่า <laughs> คอร์สเรียนนี่คอร์ส sale page นี่อาจจะมีในส่วนของตัวเว็บให้ลองใช้งานนะครับ ก็คือ ใช้ตัวนี้แหละในการปรับแต่งนะครับ แล้วก็ใครซื้อคอร์ส sale page ก็เอาพื้นที่ไปเลยนะครับ 200 เมก 300 เมกอะไรพวกนี้นะครับ เอาไปปรับแต่งของตัวเองแล้วกันเนาะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ในส่วนของการใช้งานตัว user role editor นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ จริงๆแล้วก็ลองจิ้มจิ้มเล่นก็จะเห็นดูนะครับ ว่าเอ๊ะมันนี้มันทำอันนี้ไม่ได้อะไรเงี้ยนะครับ ใช้ในการกำหนดสิทธิ์ดูเนาะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ในส่วนของตัว sale page ก็ลองมาดูหน้านี้ได้นะครับ มาดูเว็บนี้ได้เนาะ sale s นะครับ มีตัว s ด้วยเนาะแล้วก็ cosmetic.com นะครับ แบบนี้ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ